สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่น้องป้องปาย FC แฟนคลับแฟนหมอลำ สุผู้สุคน FC ต่างจังหวัด FC ต่างประเทศ ตอนนี้ก็เก็บของเสร็จเรียบร้อยแล้ว ทางทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพงก็จะเดินทาง จักสิไปพักแรมอยู่ไสพี่น้อง ปรึกษาหารือกันอยู่ แต่อันนี้บ่ทันได้ให้คำตอบ สวัสดีคุณพ่ออาทิตย์จ้า
สวัสดีครับ
ดื่มอะไรครับพ่อ
อันนี้กำลังดื่มกาแฟ
ดื่ม
กาแฟอยู่ตอนนี้
จิบกาแฟร้อนๆ กับทีมงานอันผู้ซอยกางเต็นท์เพิ่น ทั้งสองผู้ซอย เอ้า เสื้อลายๆ ย่างผ่านไปมันผู้ใดวะนั่น โอ้ คุณแม่ลำไย สวัสดีตอนเช้าจ้า คุณแม่มอร์นิ่ง กินหยังนำเพิ่น โอ้ กินต้มมาม่าก่อนออกเดินทาง
ไปไหนเราไปพักแรมไหนละมื้อนี้
I don't know ค่ะ
I don't know นี่
อันนั้น
แปลว่าหนองคายนี่แหละ
แม่โดมว่าไปพักสารคามมาซั่น
ไปแล้วบ่ได้ย่างบ่ได้ว่า
อันแม่กลับไปพักบ้านแพงก่อนแล้วก็ค่อยมาใหม่บ่ อ่ะ เป็นจังใดก็ โอ้ย ก็ดีใจแล้วได้กลับบ้านเนาะ
ดีใจได้กลับบ้าน
เออ
โอ้ย บ่อยากพากย์เลยเมื่อคืน
มันมีดีใจกับเสียใจ ดีใจที่ได้กลับบ้าน เสียใจที่เราไม่มีเงิน
ใช่
เพราะว่าถ้ามีงานเราก็มีเงิน เออ ถามแม่โดมเนี่ย
ตกใจว่า
ถามแม่โดมก่อน ความรู้สึกการถ่าย MV ในวันนี้เป็นยังไงบ้าง
แจ่มมาก
แจ่ม สวย ปังโปเย
ปังปุริเย่ต้องอุดหนุนแล้ว
<laughs> ต้องกดดูแล้วแหละ เพราะว่าถ่ายทำซะแบบว่า
ใช่ ถ่ายทำแบบ
สองช็อตแล้ว
ถ้าคนแบบว่า เขาไม่รู้เนาะ ถ่ายทำว่ามันเป็นยังไง
ไม่ใช่มาถ่าย บ่แม่นว่าถ้าเอากล้องมาละแยงเลย มันไม่ใช่นะ
อันนี้แบบโอ้
สุดยอดอีหลี เอาแบบทุกช็อต เอาแบบทุก
ทุกมุม
ทุกมุม ทุกมุมกล้องอ่ะ
สงสารลูกเต้ากับ เต้นหมดคืนจนสอดแจ้งคือ
พี่น้องบ่ได้มาถ่าย บ่ได้อยู่ในบรรยากาศ สิเบิ่งยากอีหลีว่า เออ ว่าตรงไหนว่าได้ เออ ขนาดบนเวทีไฟสวยจะตาย เขายังบอกว่าไฟไม่ได้ก็ยังมี เออ นักร้องหน้ามืด นักร้องหน้าไม่สว่าง เออ แดนเซอร์ไม่ยิ้มแย้มแจ่มใส ไม่สุดแขนสุดขา ไม่เฮฮาปาร์ตี้ก็มี เอาใหม่ก็มี จักช็อตก่อนเมื่อคืนนี่ เกือบ 50 หรือ 100
เป็น 100 ช็อตพุ้นล่ะ
เป็น 100 เด้เนาะ เพราะว่ายืนเบิ่งอยู่ ยืนเบิ่งโดนหลาย ก็เลยปวดขา ก็เลย โอ้ มานั่งพักจักคราวก่อน
บ่ไหวคือเด็กน้อย
ดีนะแม่โดมหัวเข่าอะไรแข็งแรงอยู่
โอเค ถือว่าโอเคอยู่ ยังเต้นได้อยู่
ยังอยู่ยาวอีกหลายปี
น่าจะ 50 น่าจะเกษียณ
เอาอยากฮู้ให้ว่าเพิ่นสิพาเฮาไปพักอยู่ไส
สารคาม
<laughs> มันแพงบ่
ไปมาหันละ
เออ ขอมีที่หลบแดดหลบฝนเนาะ
ขอมีที่หลบ
ช่วงนี้ก็แฮงอยู่ว่า บรรยากาศไม่ปกติ คิดจะตกก็ตก แต่เมื่อคืนนี่ก็มา
ถ้ามาเมื่อคืนเอาไม่ได้นะ เอาไม่ทันนะ
ใช่ไหม หนูก็นอนหลับจนว่าเพิ่นปลุกกัน เพราะว่า
ว่าเด็กๆเขาจะย้ายของเก็บ ไม่มีใครมุงผ้าสัก
ไม่ ก็คือแบบไม่คิดว่าจะตก เพราะว่าบรรยากาศดีมากเมื่อคืนนี้นะ แล้วก็แบบว่าเราคือแบบมันต้องวางของ เอาลัง เอาอะไรมาวาง มันให้เปรียบเทียบให้เป็นแบบว่าบรรยากาศ คือเฮาอยู่ใต้เวทีอีหลี คือเราแบบเตรียมของที่จะแสดง
แต่ว่าอันดารารับเชิญมามากเมื่อคืนฝน แต่ว่าดารารับเชิญ
ดีอยู่ ปล่อยๆ จังหน่อย
อันนั้นมานี่
อันไหนมา โอ้ ยุง
เยอะมาก
ขนาดใส่ถุงน่องขาวๆ มักจะได้ยุงเสียบอ่ะ
น่องขาวๆ บัดนี้
เออ เสียบแล้วบัดนี้
ดากแดงองค์ตรงบัดนี้
เออ
ตบก็บ่ได้
ตบบ่ได้ บัดนี้ติดถุงน่อง
เดี๋ยวมันสิแตก
เออ
คอยเอามือจับ
เออ
แตกผู้อื่น
อ่ะ ขอบคุณแม่โดมค่ะ ขอบคุณแม่โดม ที่ถ่ายทอดบรรยากาศให้ FC แฟนคลับได้รู้ได้ชม
พี่น้อง
อ่ะ
ลำบาก แล้วมันขึ้นที่เทวดานี่
กลางคืนเหมือนฝัน กลางวัน <laughs> เอา โอเคค่ะ ตอนนี้เพียบพร้อมแล้ว เรียงหน้ากระดานแล้วจะออกเดินทาง รถบัสคันหนึ่ง คันสอง คันสาม เรียงกันเรียบร้อย แล้วก็สิเช็ค ใครไปตรงไหนอะไรยังไง ครบไหม บุคลากรแต่ละคนแต่ละเบาะครบไหม ก็จะได้ออกเดินทางจ้ะ ขนาดแดนเซอร์ยังส่ำนี่แม่นบ่ แล้วนักร้องสิส่ำใดแม่นบ่
ถ่ายจบแล้วนี่ แล้วว่าไปรีเบิ่ง ไปรีเบิ่งกล้อง อันนั้น อันนี้ LED ดับ ก็เลยเริ่มถ่ายใหม่ ร้อนดับ ถ่าย ถ่าย ถ่าย
เอาผู้ใดขั่วเนี่ย คือเป็นหอมๆ ผู้ใดขั่วอีหยัง เอาทางนั้นมิน
จะไปเซเว่นแล้ว
จะไปเซเว่น อาบน้ำอาบท่าพักผ่อนตัว ตัวเด่นเนาะ น้ำหวานยิ้มจนว่าแข้วแห้งเบิด
น้ำหวาน
น้ำหวานออกหลายช็อตเด้อน้ำหวาน
น้ำหวานดังก็เวียงอีก
เออ แม่โดม บ่แม่นอันนั้นขัวอันนี้ แกงหน่อไม้
ขัวนี่พญานาคเราให้หอม
โอ้
โอ้ มันหอมไปหอดพุ่นไปอยู่
หอมหอม
พญานาคเราให้ขึ้นเลยไม่เวียนไว้เถอะดิ ขึ้นผมมันเอาแก้วฮ้อนให้พ่อมาขึ้น
เติมพลัง
กิน
เติมพลังกินข้าวแล้วก็ออกเดินทางตัวเฮา หอมห่วยๆ หอมห่วยๆ สวัสดีค่ะอาจารย์เปียก เป็นจังได๋อ้าย ตีกลองอยู่เบิดคืน เมื่อยบ่
โอ้ย บ่ได้ตี
บ่ นี่
นั่งอยู่เบิดคืน
คือได้ยินเสียงดนตรี โอ้ เพิ่นให้นั่งซื่อๆ บ่ โอ้ย ข้อยละนึกว่าแม่นอาจารย์เปียก กินยาลัดอีกแล้วว่า เบิ่งทรงอัน เสียงกลองมาลองปองแปงปองแปงปองแปงเนาะ นึกว่าเพิ่นให้ตีเนาะ
ทำท่าเล่นซื่อๆ
โอ้ เป็นสเต็ปแม่นบ่ ให้อาจารย์นักดนตรีเรียงหน้ากระดานเหมือนเราแบบ อันนี้จริงๆ ใช่ไหม อ๋อ นึกว่าแม่นให้ไปเหยียบกะเหรี่ยงอีก โอ้ย อายข่อยบางหัวแต่เช้า ดีอยู่ดอกได้พักผ่อนหลายมื้ออยู่ มื้อนี้แล้วก็มื้ออื่น
เพิ่นสิพาไปไสบ่มื้อนี้
บ่ฮู้จัก พาไปพักใส่กันนอนนั่นล่ะ แม่นบ่อาจารย์เต้ยจะว่า ปาด ฮะ <laughs> ได้พักไป
เอาแล้ว เอาแล้ว
ไปอาบใส่
ลูกคนนี้ก็จะเกิดในอาบ
บ่ ทางในพุ่นบ่
หลายอย่างข้างนอกกันเนาะ อยู่ในห้องน้ำ
ครับ ไม่มีห้องน้ำอยู่
ห้องน้ำห้องอาบ คิดฮอดบ้านบ่ คิดฮอดบ้านไป
ผมมาโดนหลายก็เริ่มสิบ่คิดฮอด
<laughs> มาโดนหลายเริ่มจะบ่คิดฮอดแล้ว <laughs> กินแล้วบ่ กินอิ่มแล้วบ่ต้มมาม่า
บ่ได้กิน บ่มีน้ำร้อน มันแข็งเลยเอาถิ่ม
เอ้า
ต้มไปน้ำมันแข็ง
มาม่าแต่โดนติ
มาม่าใหม่นี่ล่ะ แต่ว่าน้ำร้อน เขาว่าเขาร้อน บัดไปเทลงไปแข็งครึ่งหนึ่งเลยเอาน้ำ
เอาคือเป็นจังซั่น มาม่ายี่ห้อหยัง
น้ำมันแข็ง โอ้
เอาน้ำมันแข็งแบบใด
น้ำมันบ่เย็น
น้ำมัน โอ้ น้ำมันบ่ฮ้อน โอ้ย เว้าสับสน จังซี่ล่ะ หูตาเสียก็บ่คือตาซากเนาะ <laughs> เว้าปิ้นหน้าปิ้นท้องปิ้นกลับไปกลับมาอยู่
เลยเอาถิ่มแล้วเลยบ่กิน
เออ
เดี๋ยวไปหากินเซเว่นเอา
ตอนนี้ พ่อมาบอกไป พ่อยุนมาบอกไป
บ่
กำลังอันนี้อยู่ติ หาสถานที่อยู่ติ
ยังว่าพ่อยังบ่เห็นเพิ่นมา
เฮาพักจักมื้ออาจารย์ เฮาพักจักมื้อ
สามมื้อหมดแล้ว
ฮะ
สามมื้อหมดแล้วครับ
มื้อนี้ มื้ออื่น
วันที่ 2 วันที่ 2 นี่เขาพักวงใหญ่
ดนตรีเขาแต่ดนตรี
เขาแต่พวก
ศิลปินที่เคย
แต่ศิลปินกับอันอาจารย์นักดนตรีเนาะ ทีมงานอันนั้นแดนเซอร์ ทีมงานรถบัสบ่ได้ไป ตลกพวกหนูก็บ่ได้ไป
สามคืนไม่รู้จะอยู่ยังไงล่ะบัดนี้
ก็ต้องหาที่ดีๆ เพราะว่ามันบ่แม่นคืนเดียว
เพราะว่าคันมันเจอพายุฝนแล้วก็หนักแล้ว คันบ่มีหลังคา
แม่นอีหลีล่ะ ขอมีที่หลบแดดหลบฝน มีไฟเท่านั้นจบ เพราะว่าอยู่เขตนี้ อยู่เขตนี้ยุงมันเป็นตาย้านอีหลี
เมื่อคืนนี้หลายที่มันมาเหมือนแม่ ฝนตก ฝนตก
อันนี้แทบบ่น่าจะสิมียุงหลายเนาะ มันเป็นพื้นบ่มี
แม่
แต่ดีเลยเป็นกลาง
พื้นขี้หินอยู่ แต่ว่ารอบข้างเขามันมีแต่ป่า ยุงมันหลาย
มันยุงป่าส่ำเด้เนี่ย
ขีดก็บ่เอาบ่อยู่ เพราะว่ายุงมันนั่นหลายแฮง มันหลาย
ฝนตก เห็นว่าที่ตองอูโทรมาหาแม่ว่าบอกจะไป ฝนก็ฝน ฝนลมก็ยุงก็ยุง
อยู่ทางนี้เนาะ ที่บางบอน
เอาอัน
มันบ่ย้านเฮาเด้น่ะ
เจ้าสิว่าหลายบ่หลาย มันอยู่ใกล้ทุ่งนาด้วย
ผู้กล้องเห็นบ่ล่ะ ไปหน้าน้ำตาเต็ม
ฝนอันฝนก็ตก รถก็ติดที่นี่
เออ
จักสิเฮ็ดจังใด ทั้งยุงก็ยุง
อันจักโมงนี่เพิ่นเตรียมออก แล้วกินข้าวกินน้ำอีกจักหน่อยป้า เอา ออกได้บ่เนาะ ออกได้บ่เนาะ โอ้ย สวัสดีครับ ป๊าด
ฮ้อนอยู่ในรถก็ได้
แดดเป็นมันรถเฮาเจอแดดขั้นแรกเลยนะ อยู่ในแดดขึ้นนั่น
ดีอยู่ยังมีรถบังแดดให้เนาะ
ลาบเนื้อ ลาบเนื้อมันก็เลยแล่นลงมา
น่ะ ลาบเนื้อไปใส่อีก
เอาเพิ่นขั่วอีหยังหอม ทั้งพุ่นก็ยังว่าอยู่ อ่ะ คือหอมแต่คือหิวเป็นหิวข้าว
เพิ่นต้มหม้อปลาร้า มีแต่ข้าว
โอ้
ผู้ใดเป็นหยัง
ปะโถ ปะโถ
โอ้ย ปุกลุกปุกลุกไปแซ่บแนวออกกำลัง
เป็นหยัง โอ้
ตามทหาร แล่นตามทหาร
เพิ่นลดหุ่นออกกำลังกาย โอ้
เรียนมันเป็นตามมุมเรียน
เพิ่นจะได้กินข้าวใหม่บ่ติ
ได้กินข้าวใหม่บ่ติ
เพิ่นไปแล่นชิงจ่อง <laughs> แล่นจอกๆ ฮ้อนแต่เช้าเนาะ
ย่างน้อยนึงเหงื่อเต็มตัวเลย
อาจารย์เบิร์ดย่างถ่ายคลิป ข้อยว่าแม่นอาบน้ำมาใหม่ๆ เหงื่อย่อยปุกปกปุกเปกอยู่ เอ้า เป็นหยังค่อยแบ่งเงินกันให้ค่ารถกลับบ้านบ่ คิดฮอดบ้าน <laughs>
น้องเขาบ่มีกระเป๋าใส่เงินเหรียญก็เลย
โอ้ แลกไว้ให้น้อง กระเป๋าใบใหญ่ๆ ในแม่เงินเหรียญ เวลาเฮาไปซื้อของซื้อหยังเพิ่นก็ต้องทอนเงินเหรียญให้
บ่ เงินเหรียญมันกระเป๋ามันขาด
ใช้งานหนักเนาะ เอา บ่มากินข้าวนำหมู่ละทางนั้นอ้าย กินแล้วบ่ ป๊าด พ่อใหญ่ทอบ แกงหน่อไม้ แกงไก่ใส่หน่อไม้ส้ม แซ่บเด้ แกงไก่ใส่หน่อไม้ส้ม สดฮ้อนๆ มีแฮงคือหยังนี่ ทางพุ้นว่าผู้ใดเฮ็ดอีหยังวะคือหอมแท้มัน <laughs> ทางรถแม่น เออ โอ้ย หัวโขกอันนี้อีกแล้ว
ผู้ใดเฮ็ดหยังคือหอมแท้วะเนี่ย
เออ อีเพิ่นเฮ็ดอีหยังวะคือหอมแท้ เป็นหิวข้าวว่าซั่น <laughs> เอา กินข้าวได้ เตรียมกันได้ออกเดินทาง เค้กเด็กน้อยอาบน้ำอาบท่า สิไปไสมาไสกะ สิหาหม่องหลบแดดหลบฝนหม่องใดกะพา ค่อยพาไป ไปไสได้เบิด ขอเพียงมีหม่องหลบแดดหลบฝนมีไฟ อีกบ่โดนบ่นาน ทีมงานบ่หลับบ่นอนกะจะเก็บเวทีเสร็จเรียบร้อย แล้วกะให้เพิ่นไปหาอาบน้ำอาบท่าซั่นตั๊ว แล้วก็จะออกเดินทางไปพร้อมกัน เป็นขบวน ก็จะได้ไปพร้อมกัน ฮอดพร้อมกัน เฮ็ดกับข้าวกับน้ำกินซั่นตั๊วบัดเนี่ย โอ้ ทีมงานสายัณห์ซาวด์เสร็จเรียบร้อยแล้ว ทีมงานสายัณห์ซาวด์ เหลือทีมงานเวทีประดับกันเรียบร้อยแล้ว เวลาเฮ็ดเพิ่นก็แป๊บเดียวเนาะพี่น้องเนาะ ทีมงานบ่หลับบ่นอน เวลากางเวทีก็ทำง่ายง่าย เฮ็ดเป็นตาง่ายอีหลี คันผู้เฮ็ดบ่เป็นก็สิเป็นตายาก ถ้าเป็น <laughs> สมมุติว่าตองอูไปเฮ็ด ตองอูคือสิ โอ้ สสิตั้งได้ก็สิบ่ใช้เวลา 2 มื้อพุ้นบ่ <laughs> คันแม่นทีมงานพวกตองอูไปเฮ็ดนี่ โอ้ย คือสิบ่ไหวดอกเด้อพี่น้องเด้อ แต่ว่าเพิ่นละเก็บง่าย เฮ็ดง่าย กางง่ายให้ แป๊บเดียวบุ๊บวับบุ๊บวับ เออ เพิ่นเข้าใจเฮ็ดเนาะ บ่กล้าไปยืนเด้อ สูงๆ ย้านมันตก ย้านตกลงมา อ่ะ ฟ้าวเฮ็ดเด้ออ้ายเด้อ ได้อาบน้ำอาบท่าพักผ่อนจักคราวก็จะได้เดินทางกัน อ่ะ พี่น้องคะ สำหรับคลิปนี้ แม่นางตองอูกะขอลามิตรหมอแคนแฟนหมอลำ เอฟซีต่างจังหวัด เอฟซีต่างประเทศ ขอลาไปก่อน เจอกันใหม่คลิปหน้า พ้อกันใหม่คลิปหน้า ขอขอบบุญขอบคุณท่านผู้ชมที่เข้ามาดูคลิปที่บ่ข้ามโฆษณา ขอขอบบุญขอบคุณเอฟซี ให้อยู่ดีมีแฮง ร่ำๆ รวยๆ นอนหลับให้ได้เงินหมื่น นอนตื่นให้ได้แก้วมณีโชติจ้า มั่งมีศรีสุข ร่ำรวยเงินทองตลอดปีและตลอดไปจ้า พ้อกันใหม่คลิปหน้าจ้า สวัสดีจ้า บ๊ายบายค่ะ